สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนมีนาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ถ้วยนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดปีวอกนะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่เกิดความราบรื่นนะคะ หรือยังมีโอกาสนะคะ ดีๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความคิดไอเดียนะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อออนไลน์ หรือของสวยงาม อาจจะเป็นอิทธิพลของไพ่ความเชื่อด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เรามีความเชื่อนะคะ หรืออยากจะไปมูนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของนะคะ ความสุขนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ คือเป็นเดือนที่มีความคิดที่แบบหลากหลายอะนะ อยู่เฉยไอเดียมันพรั่งพรูออกมาสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะ จะเป็นเดือนที่ไม่อยู่กับที่นะ อยากทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา หรือไม่ก็อยากจะปรับเปลี่ยน อยากจะโยกย้าย อยากจะปรับปรุงนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่ายังส่งผลดีอยู่นะคะ ในตำแหน่งนะคะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายในตำแหน่งนี้ดี หน้าที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนด้านการทำงานธุรกิจ และก็เรื่องของการเงิน ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ อาจจะเข้ามาสนับสนุนเรื่องของการทำงานด้วย ทำให้เกิดการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจในตำแหน่งนี้ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะ หรือว่าการสลับหน้าที่กันทำบ้างนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของแรงกดดันเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่าตำแหน่งนี้นะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ตำแหน่งที่เป็นผู้ใหญ่หรือผู้หญิงอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะ อันนี้ก็ต้องไปดูแลใส่ใจกันนะคะและตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ยังมีเรื่องของการเงินไหลเข้าตัวบ้าน และเรื่องของการทำงานยังเกิดความสำเร็จด้วย คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีข่าวดีด้านการเงิน จะมีข่าวดีด้านการทำงานนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ไปดูแลก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับรอยแตกรอยรั่ว รอยร้าว ให้ไปทำการแก้ไข รวมถึงนะคะ ถ้ามีน้ำรั่วน้ำซึมนะคะ ก็ให้ไปทำการปรับปรุงซะ จะทำให้เรื่องของนะคะ สุขภาพของคนในบ้านดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ถือว่าส่งผลดีนะคะ ญาติพี่น้องจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน เข้ามาร่วมงานหรือเป็นที่ปรึกษาให้ ในตำแหน่งนะของบริวารจะได้บริวารที่เก่งนะคะ บริวารที่น่ารักนะคะ เข้ามาทำงานให้นะคะ แล้วทำให้เกิดความสำเร็จ ในตำแหน่งของลูกนะคะ หรือว่าหลานนี่เป็นเดือนจะมีข่าวดีนะ ลูกอาจจะประสบความสำเร็จด้านการเรียน หรือมีความสำเร็จด้านการทำงานนะ หรือมีข่าวดี หรือนำความสุขมาให้ตำแหน่งของเพื่อนนะคะ ถือว่าดีกับเรื่องงานนะ เพื่อนก็จะเข้ามาทำให้การทำงานประสบความสำเร็จ ตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะ ต้องมองว่าคนที่เกิดปีวอกเนี่ยอิทธิพลของไพ่ดีๆนี่เข้ามามากนะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือพยายามนะคะ คือบางทีในเรื่องของการเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงาน ความคิดไอเดียต่างๆ เป็นสิ่งที่ดีแล้วเอามาใช้ได้ บางทีคนที่เกิดปีวอกนี่คิดแล้วก็ทำแป๊บเดียวนะ แล้วก็เลิกทำเห็นไหมมันมีความชอบช่วงสั้นๆเห็นไหมมันจะคิดไปวนไปสับสนนะ เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากแบบเนี้ย อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อารมณ์ก็จะแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะ รวมถึงเรื่องของการทำธุรกรรมด้านสื่อออนไลน์นะคะ ก็อยากจะให้นะคะระมัดระวังด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานนะคะก็มีอิทธิพลของไพ่งานขึ้นมาหลายใบเลยนะ 4 ใบเลย งานเยอะมากนะคะ ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีการเคลื่อนไหวด้านการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมงานกันเป็นคู่นะคะ มีหุ้นส่วนนะคะ มีที่ปรึกษานะคะ แล้วก็มีเรื่องของโอกาสที่จะขยับขยายนะคะ หรือปรับเปลี่ยนปรับปรุงการทำงานนะคะ ให้เกิดนะคะในเรื่องของความก้าวหน้ามากขึ้น รวมถึงเรื่องของการเดินทางนะหรือคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาใช้บริการเข้ามาสั่งสินค้าหรือมาออเดอร์ก็ได้นะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนี้เติบโตมากๆ คนที่ทำงานประจำนะคะ เดือนนี้นะคะก็ถือว่าการทำงานยังส่งผลดีนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้นไหมไพ่การปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายนี่ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ยังเป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดประโยชน์นะคะฉันก็ขอให้มุ่งกับเรื่องของการทำงานสร้างผลงานให้มากๆหน่อย คนที่กำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศไพ่ขึ้นแล้ว ถือว่าจะมีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นการทำงานถือว่าส่งผลดีนะ แล้วคนที่เกิดปีวอกก็ค่อนข้างกระตือรือร้นนะคะ กับเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนี่ถือว่ารายได้ดีนะคะ อิทธิพลของไพ่การเงินขึ้น 7 เหรียญ10 เหรียญนะ เดือนนี้ถือว่าการเงินสวยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไร หรือการซื้อการขาย หรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกัน รวมถึงอาจจะมีทรัพย์สินหรือข้าวของมีค่าเกิดขึ้นนะคะทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินนี่ค่อนข้างเกิดสภาพคล่องสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายนี่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายด้านการเดินทางบ้าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอ่ะ อันนี้ให้ระวัง เพราะบางทีเป็นคนที่แบบอยากทำนั่นอยากทำนี่ อยากซื้อนั่นซื้อนี่นะคะ มันก็เลยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่จบนะคะ แล้วก็บางทีทำแล้วก็เปลี่ยนทำแล้วก็เปลี่ยนแบบนี้ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาตลอดเวลานะ ก็นั้นก็ให้ไปควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ละกัน มองว่ามันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์อะไรเราก็ตัดออกไปนะ รวมถึงการทำธุรกรรมทางด้านสื่อออนไลน์ต่างๆ อยากให้รอบคอบนิดนึงนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ แต่ก็มองว่ายังไงการเงินเดือนนี้ก็ยังสวยสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่ต้องมองว่าเป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะ จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะ แต่มีโอกาสที่จะพบรักแท้ พบรักที่ดีนะคะ แต่ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีคู่มีครอบครัวหรือยัง โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลอ่ะ อันนี้ให้ตรวจสอบให้ละเอียดหน่อย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงาน เป็นคู่ที่ปรึกษากันตลอด ไม่ใช่แต่เป็นคนรักกันเป็นเพื่อนกันด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ เดือนนี้มองว่าความรักนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่ดี ถ้ามีปัญหาก็ยังปรับกันได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของมือที่3คู่ครองคนรักอาจจะมีเสน่ห์นะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาติดพันหรือพัวพันได้ โดยเฉพาะคู่ไหนที่คู่ครองต้องเดินทางไปทำงานที่ไกลๆบ่อยๆ อันนี้ให้ระวังหรือกระชับความสัมพันธ์กันให้มากๆหน่อยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาลำไส้นะ บางคนท้องเสียนะคะ หรือว่าอาหารเป็นพิษนะ รวมถึงการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะ ปัญหาเลือดหนืดนะ ฉะนั้นต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบภายใน ปัญหาด้านลำคอ ต่อมไทรอยด์ต่างๆ อันนี้ต้องรอบคอบนะ โดยเฉพาะคนที่รับประทานอาหารเสริมต่างๆ หรือวิตามิน ควรที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะ จะทำให้มีเรื่องของการรับประทานที่ถูกต้อง คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคะ คุณสุภาพสตรีส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องของความดันนี่แหละ การไหลเวียนของเลือด แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องช่วงล่างมดลูกด้วย ฉะนั้นต้องดูแลนะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีวอก ผู้ใหญ่ใกล้ชิดนะคะ ก็ต้องไปดูแลด้วย รวมถึงเดือนนี้นะคะ ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ หรือการบริจาคน้ำดื่มนะคะ จะช่วยให้ดวงนะคะ กลับมานะคะ ราบรื่น แล้วก็สุขภาพร่างกายก็จะกลับมาแข็งแรง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีวอกวันอาทิตย์นี้ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสที่ดีผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนเต็มที่ งานก็จะมีความก้าวหน้าหรือมีช่องทางนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาด้วยโดยเฉพาะคนที่จะทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อต่างๆ แล้วก็คนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเรียนเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะทุกวันนี้ก็เรียนทางด้านออนไลน์ด้วย ก็มีข่าวดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะ มีสภาพคล่อง แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คือคนวันอาทิตย์เป็นคนใจบุญนะ เวลาทำบุญนี่ชอบทำบุญผ่านด้านสื่อออนไลน์ นี่ถือว่ากุศลเกิด ถือว่าส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่านะคะมีดวงที่จะพบรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ อาจจะพบรักต่างวัยก็ได้นะ หรือว่าอาจจะพบรักจากสื่อออนไลน์แหละนะคะ หรือผู้ใหญ่อาจจะแบบนัดบอร์ดให้หรือเปล่านะคะ หรือนัดดูตัวให้อะไรประมาณนี้อาจจะเข้ามาบ้าง ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่หวานชื่นนะคะ ถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ เดือนนี้อาจจะต้องเติมความหวานให้กันมากๆหน่อย จะทำให้ความสัมพันธ์ดีมากขึ้น แต่ถ้าเดือนนี้ไม่มีความหวานอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เฉยนะคะ แล้วก็นิ่งๆนะ ต้องระวังเรื่องของมือที่3นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นี้ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน ธุรกิจการงานยังเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ยังเกิดโอกาสในช่วงนี้เหมาะที่จะขยายงานนะคะ ให้ระวังปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงบ้าง รวมถึงไม่ใช่แต่หัวหน้าอย่างเดียว เวลาเราไปติดต่อธุรกิจการงานกับคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะต้องเตรียมไปให้พร้อมด้วย จะทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ารายได้ยังมาจากงานอยู่ นี่ถือว่ารายได้เกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ มีโอกาสพบรักหรือพบคู่อุปถัมภ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ หรือต่างคนอาจจะทำงานเยอะเกินไปอาจจะไม่มีเวลาใกล้ชิดกันนี่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย จะส่งผลดีมากขึ้น ก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนี้ถือว่าส่งผลดีนะ การทำงานจะประสบความสำเร็จราบรื่น แล้วก็ก้าวหน้าไปได้ไกลเลย คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คนที่นะคะ ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มีคนเข้ามานะคะ ใช้บริการมากขึ้น หรือมีชื่อเสียงด้านงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง เป็นเดือนที่อาจจะมีโชคการเงินนะ หรือว่าธุรกิจที่ลงทุนไปก็เกิดกำไรค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นนะคะ มีโอกาสที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่สดใสค่ะ แล้วคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถ้ากำลังนะคะ มีความคิดที่อยากเดินทางมาทำงานที่ต่างประเทศนี่ถือว่าไพ่ขึ้นแล้วนะ ถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถึงแม้ว่าเดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับบ้าง แต่มองว่านะคะยังเป็นเดือนที่ส่งผลดีอาจจะเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานแหละ หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานก็ได้ ถือว่างานไม่เสียหายอะไร แต่สิ่งที่อยากจะเตือนคืออย่าใจร้อน ให้ใจเย็นๆ แล้วก็ขยันกับเรื่องของงานหรือสร้างผลงานให้มากๆ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถือว่าการทำงานทำให้เกิดรายได้นะ แต่สิ่งที่จะเตือนก็คือห้ามให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็ไม่ควรค้ำประกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ต้องปรับกันนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต่างคนต่างทำงานนะคะ อันนี้ก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย แล้วคนโสดเนี่ยที่กำลังคิดว่าทำไม เราไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลยนะคะ แล้วก็มักจะผิดหวังตลอดเวลานะคะ แล้วก็ไม่มีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ ก็เป็นเพราะว่าเราเอาแต่ทำงานนะคะ แล้วเวลาเราคบหาใครเราก็คุยแต่เรื่องงาน คุยแต่เรื่องแบบความเครียดนะ คุยแต่เรื่องปัญหานะคะ คนที่เข้ามาไม่ชอบฟังนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราก็อาจจะต้องแบบอย่าพูดเรื่องปัญหาเยอะเวลาเราคุยหรือพัฒนาความรักอะนะ เราก็พูดเรื่องที่มันมีความสุขบ้าง เรื่องแบบ งานอดิเรกบ้างนะคะหรือเราชื่นชอบอะไรนะคะอันนี้เราก็ไปคุยตรงส่วนนั้นก็จะมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีแน่นอนนะคะมองว่าคนวันพุธเป็นคนไม่ยอมแพ้นะ ถ้าหากว่าถูกปฏิเสธด้านความรักนี้ก็ไม่ยอมนะก็จะตื้ออยู่นั่นแหละนะคะฉะนั้นก็ถือว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะ มีเรื่องของความสุขนะคะเกิดขึ้นนะสุขภาพร่างกายก็อยากให้ระวังปัญหาความดันโรคเครียดโรคหัวใจนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเนี่ยนะคะก็เด่นเรื่องงานการทำงานจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าแล้วก็มีเรื่องของความสุขนะกับเรื่องของการทำงานได้รับคำนิยมนะหรือว่าได้รับคำชื่นชมนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานนี้ถือว่าการเงินดีรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการลงทุนหรือการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นค่ะมีดวงที่จะพบรักหรือได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นความรักที่หวานชื่น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นี่ถือว่าเด่นเรื่องงานนะการทำงานจะประสบความสำเร็จก้าวหน้านะคะแล้วก็นะคะมีโอกาสที่ดีนะคะเข้ามาค่อนข้างมากนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่เด่นนะหรือคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจด้วยนะคะซึ่งทำให้เกิดโอกาสมากๆในช่วงเดือนนี้การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเงินก้อนโตเกิดขึ้นด้วยนะคะหรือธุรกิจการงานก็เกิดกำไรนะคะหรือได้รับโอกาสด้านการเงินนะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่ความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นคู่อุปถัมภ์กันนะแต่พยายามเติมความหวานให้กันมากๆหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์มากจนเกินไปเราก็ต้องหาเวลาที่จะทำให้เรื่องของชีวิตครอบครัวมีเรื่องของความสุขด้วยนะคะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์อิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะหรือการเดินทางเข้ามาเคลื่อนไหวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เดินทางค่อนข้างมากหรือการติดต่อธุรกิจการงานนะคะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะการทำงานหรือการติดต่อธุรกิจต่างๆไม่ว่าคนที่เป็นเซลล์นะหรือคนที่ทำธุรกิจด้านขายตรงนะหรือว่าคนที่ทำงานด้านการบริการด้านการเดินทางคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนต่างถิ่นต่างชาติคนที่ขับรถนะคะหรือว่าคนที่คอยรับส่งสินค้าต่างๆนี้มองว่าเด่นหมดเลยนะคะหรือว่าคนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็ถือว่าธุรกิจการงานเกิดการเคลื่อนไหวค่อนข้างมากเลยส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้นะคะมาจากงานนะคะมองว่าการเงินยังดีแต่ยังต้องระวังเพราะอาจจะถูกเอาเปรียบด้านการเงินนะคะหรือว่ามีคนเข้ามานะคะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินหรือต้องตรวจสอบเอกสารด้านการเงินให้ดีส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีดวงที่จะพบรักทางไกลแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคบซ้อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวังโดยเฉพาะคู่ไหนที่คู่ครองคนรักนี้ต้องเดินทางไปทำงานที่ไกลๆหรือทำงานต่างถิ่นนะคะหรือต่างจังหวัดนานๆต้องรอบคอบเรื่องของมือที่3ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความกระตือรือร้นกับเรื่องของการทำงานนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ งานที่ เป็นงานภายในกับงานภายนอกอะนะคะอาจจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะหรือว่าในเรื่องของทิศทางนะคะที่ค่อนข้างเติบโตเลยสำหรับคนที่เกิดปีวอกแล้วก็สอดคล้องกับเรื่องของการเงินด้วยเงินก็สวยนะความรักที่เข้ามาก็คนโสดก็ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าคนที่เจ้าชู้หน่อยหรือคนมีเสน่ห์จะเข้ามาจีบเยอะคนโสดก็ต้องดูด้วยว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าถ้าโสดจริงก็เดินหน้าเลยนะแต่ถ้าเขาไม่โสดจริงเราก็ไม่ควรเสียเวลานะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์วันอังคารวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือวันพุธค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรจะสอดคล้องกันหรือเปล่านะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่างานดีนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นคู่เนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานเป็นเดือนที่อาจจะต้องลงไปนะคะพูดคุยหรือว่าเจรจาเรื่องธุรกิจการงานให้มากๆหน่อยจะส่งผลดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินที่ไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่เดือนนี้ให้ระวังปัญหาด้านการเงินปัญหาความขัดแย้งแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินอันนี้ให้รอบคอบหรือนะคะอาจจะเป็นเดือนที่ถูกเอาเปรียบด้านการเงินนะคะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะโดยเฉพาะคนไหนที่จะซื้อสินค้านะทางด้านสื่อออนไลน์ต่างๆต้องเช็คราคาให้ดีไม่งั้นนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาแล้วกระทบกับการเงินได้หรือเกิดความผิดพลาดบางอย่างนะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยนะหรือผู้ใหญ่อาจจะชักนำมาให้แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลาเพราะความรักในช่วงนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ช่วงสั้นๆนะฉะนั้นต้องพยายามเรียนรู้หรือศึกษาใจกันให้มากหน่อย คืออย่าเพิ่งไว้วางใจสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะถือว่าความรักยังเป็นคู่กันแต่เดือนนี้ก็จะมีปัญหามีปากเสียงกันได้ง่ายอันนี้ให้ระวังด้วยนะคะแล้วเรื่องของสุขภาพร่างกายของคู่ครองคนรักก็ต้องใส่ใจนะคะสุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงบนก็คือบริเวณลำคอนะตั้งแต่ลำคอขึ้นไปเลยกับใบหน้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาตรงส่วนนี้แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อโรคหัวใจความดันนะคะหรือการไหลเวียนของเลือด นะก็ดูแลตัวเองให้ดีนะมองว่าสุขภาพร่างกายยังไม่มากแต่อย่าเป็นคนดื้อบางทีเราเป็นอะไรนี่เราจะต้องแบบ ไปตรวจสุขภาพไปหาคุณหมอนะอย่าดื้อนะแล้วก็อย่าฝืนตัวเองมากนะคะต้องดูแลตัวเองให้เยอะๆหน่อยแล้วก็ลดความเครียดลงนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ